สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับ กิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ในรายวิชาฟิสิกส์นะครับ วันนี้เห็นไข่ในมือไหมครับ เราจะให้นักเรียนหาวิธีการทำอย่างไรก็แล้วแต่ เวลาเราโยนไข่ใบนี้แล้วไข่จะไม่แตกนะครับ เราให้นักเรียนไปคิดแล้วก็วางแผนนะครับ ว่าโยนอย่างไรไข่จะไม่แตก แล้วก็โยนอย่างไรให้ไข่นะครับ เข้าไปยังเป้าที่เรากำหนดไว้นะครับเราไปดูบรรยากาศว่านักเรียนจะเตรียมการวางแผนอย่างไรนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมเสริมความรู้ในเรื่องของรายวิชาฟิสิกส์ เรามาสรุปกันตอนท้ายว่าเราได้ความรู้อะไรบ้าง และเราจะมาลุ้นกันว่านะครับ ไข่ของนักเรียนจะแตกหรือไม่นะครับ เราไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ไปเลย
อีพุ่นให้โยนเลยเด้
กลุ่มนี้ใช้อะไรครับ ฟองน้ำเนาะ กลุ่มนี้จะเน้นฟองน้ำ กลุ่มนี้ล่ะครับ
กระดาษครับ
กลุ่มนี้กระดาษ
ครับกระดาษครับ รับรองไม่แตกแน่นอน หน่วยหน่วยละยี่สิบบาท
กลุ่มนี้เน้นอะไรครับอ๋อเน้นกระดาษ
เดี๋ยวเว้ยเป็นธรรมชาติ
กลุ่มนี้เอาอะไรมาทำครับ ทิชชู่เหรอครับ เราจะมาดูความคิดของแต่ละกลุ่มนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
กลุ่มนี้ใช้ฟองน้ำ คิดว่าฟองน้ำจะช่วยอะไรไข่ครับ ช่วยอะไรไข่
เอาเต็ม
ช่วยอะไรไข่ได้ไหมฟองน้ำ
ช่วยรับแรงกระแทก
ช่วยรักษาได้มันมีความยืดหยุ่นใช่ไหมอ่าเราเราจะลองดูว่ามันจะรักษาได้ไหมนะครับ
ลองมาดู
อ่าห่ออย่างดีบรรจุหีบห่ออย่างดี
ตอนนี้เรา
อันนี้อันนี้คืออุปกรณ์ในการป้องกันไข่เหรอ โอเค ออกแบบมาอย่างดี ไหนลองโยนใหม่สิ โอ้โห น่าจะรักษาไข่ได้ใช่ไหม เอาไปลองดูนะครับ บรรยากาศขณะนี้นะครับ แต่ละคนก็ทำการห่อหุ้มไข่ของตัวเองเพื่อไม่ให้มันแตก ซึ่งเราจะมีการโยนไปยังเป้าหมายที่เราจะกำหนดไว้นะครับ ตอนนี้เราให้เวลานักเรียนในการที่จะออกแบบ เพื่อป้องกันไข่ของตัวเองเวลาโยนแล้วไม่ให้มันแตกนะครับ ผลจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราค่อยติดตามดูผลงานกันต่อไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ การวางแผนของนักเรียน ทีนี้เรามารอเรามาลุ้นกันนะครับว่าโยนแล้วนักเรียนจะสามารถโยนไข่ลงยังเป้าหมายได้หรือไม่ และไข่จะยัง แตกหรือไม่แตกนะครับ เราไปดูการโยนก่อนเลยนะครับ ไปเลย ให้ทุกคนมาหยิบไข่ของตัวเองนะครับ ว่าไข่ตัวเองจะรอดหรือเปล่านะครับ ดูสภาพไปแล้วหนึ่งฟองนะครับ แกดูไข่ของตัวเองนะครับ ว่าไข่ตัวเองปลอดภัยไหมนะครับ
แตกกันเดียวดิ
แตกไหมครับ
แตกครับ
แตกเลยครับ แตกไหมครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้ไม่แตกนะครับ เราจะมาดูว่าแตกไหมนะครับแตกไหมครับ แตกไหมครับ
แตกค่ะ
เรียบร้อยแตกนะครับ
น่าจะรอดครับ
แตกไหมครับ
ไม่แตกครับ
ไม่แตกนะครับ
โอ้แตก
อ่าแตกใช่ไหมครับ
เด็กเมื่อบ้านนี่หรอ
ก็แตก
เป็นไงบ้างครับแตกไหมครับ
ไม่แตกค่ะ
ไม่แตกสักคนเลยเหรอครับ ไม่แตกเหรอครับไม่แตกนะครับยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
มันก็แตกแต่กระดาษ
ร้าวไหม
ไม่แตกของคนนี้แตกค่ะ
ร้าวไหม
แตกเลยค่ะ
โอเค
ไม่ร้าวนะคะ
แตกไหมครับ แตกไหมครับ
ไม่แตกค่ะ
ไม่แตกไม่แตกสักคนเลยเหรอ
ไม่แตก
อ่ายอดเยี่ยมรักษาไข่ได้ดีมากนะครับ แตกไหมครับ แตกไหมครับ
ไม่แตกค่ะ
ไหนขอดูหน่อยครับ โอ้ไข่ยังอยู่ดีนะครับ ไข่ยังอยู่ดี แตกไหมครับ
ไม่แตกค่ะ
ไม่แตกนะครับไข่ยังอยู่ดีนะครับ
สันปวด
มีน้
แตกไหมครับ
ำแตกมาทำความสะอาดก่อน เรียบร้อย
แตกเหรอ
แตกไหมครับ
แตกตายหมดแล้ววะ
แตกไหมครับเดี๋ยวเราจะรอดูว่าแตกไหมแตกไหมแตกเรียบร้อยนะครับ อ่าเราลองมาดอดู เราจะมารอลุ้นแตกไหมนะครับ แตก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 
นัวบ่แตกค่ะ
แตก
บ่แตกค่ะ
โอเคยอดเยี่ยมนะครับไม่แตกนะครับ
แตกบ่แตกบ่กระดาษละลวด
เราจะมารอลุ้นกันว่าแตกไหมนะครับ
แตกครับ
แตกไหมครับ
แตกครับ
แตก แตกไหมครับ
ไม่มีไข่
อ้าวไม่มีไข่
จิ้มนี่ครับ
แตกแล้วครับแตกใช่ไหมครับอาจ
ข้าว มันคือว่าแตกครับ
แตกไหมครับ
ไม่ครับ
ใครแตกเอาไปทิ้งขยะเลยนะครับ แตกไหมครับ
แตกค่ะ
อ่าเราจะดูสภาพยับเยินครับ เป็นไงครับ
แตกค่ะ
ยับเยินครับแตกครับ แตกไหมครับ
แตกครับ
ยับเยิน แตกไหมครับ
มันแตกค่ะ
แตกแล้ว แตกแล้วนะครับ สาวๆแกะได้หรือยัง
ยังค่ะ
ไม่แตก
ไม่แตกค่ะเบิ่งส่งแล้ว
อาทางจะไม่แตกใช่ไหมครับ เอาแกะออกมาดูสิอันนี้ไม่แตกเนาะ ห่อมาดีมากเลย
ไม่แตกครับ
ไม่แตกโอเค แตกไหมครับ
ไม่แตกครับ
เอาไข่มาพิสูจน์ครับ ใครใคร ใครแกะแล้วเอาไข่มาพิสูจน์
ไข่โป๊ะ
เรียบร้อย แตกไหมครับ
แตกครับ
แตกครับ
ว่าแตกนี่แหละกันแตก
ครับ
แตก
แตกไหม
บ่ครับ
แตกไหม
แตกแตก
แตก
พี่ของยนเขา
เห็นไหม
มึงก็แตกว่ะ เอากูตอนนี้ของมันต่ำกว่า ไม่แตกนะครับ แตกย้อนกูแก่นี่แหละ เอาว่ากันย้อนลงน้ำเนี่ย แตก
แตกไหมครับ
แตกครับ
แตกเรียบร้อยครับ
บอกไว้ว่าของกูแตกไปแล้วมึง
เรียบร้อยแตกไหมครับ ไม่แตกโอเค รอลุ้นกับสาวๆกลุ่มนี้ดีกว่า
ไม่แตกครับแต่ไข่อุ่น
ไม่แตกใช่ไหมครับ
<laughs>
กิจกรรมนี้นะครับ ให้ความรู้อะไรกับนักเรียนนะครับสิ่งที่นักเรียนจะได้ก็คือการคิดการเตรียมการวางแผนนะครับซึ่งเรากำหนดจุด เป้าหมายให้นักเรียนแล้วนักเรียนวางแผนเพื่อให้ดำเนินการ ผ่านจุดหรือว่าบรรลุจุดเป้าหมายนั้นได้นะครับซึ่งความรู้ที่เราจะได้ก็คือเรื่องของการวางแผนการดำเนินงานนะครับเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะครับและก็ความรู้ที่เราจะได้รับจากการประยุกต์ใช้หรือการเทียบกับชีวิตประจำวันของเรานะครับ อย่างเช่นนะครับการป้องกันอันตรายจากการขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับซึ่งเราจะต้องมีการสวมหมวกกันน็อกนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับศีรษะของเราเป็นเหมือนไข่หนึ่งใบนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุโดยที่เราไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับแน่นอนว่าอาจจะเป็นเหมือนไข่ที่แตกโดยไม่มีอะไรห่อหุ้มนะครับแต่ถ้าเรามีการห่อหุ้มอย่างดีด้วยหมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐานนะครับอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นก็อาจจะน้อยลงนะครับซึ่งความปลอดภัยก็จะดีกว่าไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับหรือหรือสิ่งมีชีวิตบางอย่างตั้งแต่ยังเป็นทารกอยู่อย่างเช่นมนุษย์ของเราเองนะครับก็จะมีสิ่งที่จะป้องกันอันตรายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาก็คือต้องมีถุงน้ำคร่ำนะครับเพื่อป้องกันอันตรายให้กับลูกน้อยหรือว่าทารกน้อยที่อยู่ในครรภ์นั่นเองนะครับ นี่คือความรู้ในเบื้องต้นซึ่งก็จะมีได้อีกหลากหลายนะครับอันนี้ขอยกตัวอย่างแค่บางส่วนนะครับแล้วก็แล้วแต่นะครับนอกจากความสนุกสนานที่ได้รับแล้วนักเรียนก็สามารถ ประยุกต์ใช้เข้ากับวิชา ที่เราเรียนก็ได้นะครับ